ไปไปไป ผักไม่ซิ่ง วิ่งไปภาคใต้นะครับ ผักสดๆ ภาคใต้ป้ายเดียวนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ด่วนผักด่วนผักนะครับ มีเพื่อนๆ ถามว่าขนาดล้อหลังผมใช้ขนาดเท่าใดนะครับ ขนาดล้อหลังก็เป็นขอบ 15 นะครับ กระทะกว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับ ทางหนอนะครับ มันก็จะร่อนช่วงแก้มยางนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆ ถามเข้ามาว่ากันชนหน้าปิดนี้ความร้อนขึ้นไหมนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ สำหรับถ้าว่ารถที่ยังไม่ได้แก้วาล์วน้ำทีนะครับ มีปัญหากับความร้อนแน่นอนนะครับ ความร้อนมาเดิมประมาณ 4 ถึง 5 นะครับนะ นั่นแหละนะครับ วันนี้ก็ใครเจอก็โบกมือทักวักมือเรียกได้นะครับนะ ผักไม่ซิ่งวิ่งไปภาคใต้นะครับ